ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับเพิ่งจะมาเมื่อคืนนี้ครับเป็นกิจกรรม Beckham นั่นเองนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าภายในกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าเหมือนจะได้ฟรี ตัวนักเตะ Beckham นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่แน่นอนนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ ถ้าบอกไว้ก่อนถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดหรือประการใดก็จะต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดผิดพลาดยังไง ก็จะไปคอมเมนต์แก้ไขให้ไว้ให้นะครับ ก็อ่านคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ เข้ามาดูที่หน้าแรกก่อนเลยนะครับ อันแรกนะครับเขาจะให้เราดูวิดีโอนะครับดูวิดีโอเพื่อแลกรับอันนี้นะครับ Beckham Point นะครับคูณสิบนะครับวันหนึ่งมันดูได้แค่สองครั้งนะครับก็ได้แค่ยี่สิบนะครับจะ refresh ทุกวันนะครับแล้วก็มาดูช่องถัดมานะครับเป็นตัวไอคอนนะครับซึ่งในการที่เราจะแลกรับไอไม่ใช่ตัว การ์ดธรรมดานะครับอันนี้เป็น Beckham การ์ดธรรมดาก่อนนะครับ ก็ในการที่เราจะแลกรับเป็นไอคอนธรรมดานะครับโทษทีนะครับ ซึ่งถ้าการเราการที่เราจะแลกรับก็คือเราจะต้องมี choice point ตัวรูปแม่กุญแจหนึ่งก่อนหนึ่งอันนะครับสำหรับแม่กุญแจเอาที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันในช่องสุดท้ายนะครับแต่อันเนี้ยในนี้มันให้เราเลือกนะครับมันจะมีที่เป็นนักเตะที่เป็นในตำแหน่ง ซี เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับว่าให้แลกแค่อันเดียวหรือว่าให้แลกทีละคนหรือว่ายังไงสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าไงจะไปคอมเมนต์บอกให้นะครับเปิดพอเล่นแล้วนะครับแล้วก็ขยับถัดมาช่องถัดมานะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการทำ เอส บี ซี นะครับซึ่งการทำ เอส บี ซี นั้น พวกเปิดเข้าไปดูนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับว่าจะต้องเอาไอคอนตัวที่เราได้แลกเมื่อกี้นี้นะครับเอามาใส่ในนี้นะครับเพื่อที่จะ อัปเกรดให้เป็นไอคอน ถัดไปนะครับ ลักษณะเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้มันเป็น overall แปดสิบเจ็ด อันนี้เป็น overall เก้าสิบห้า เลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับก็ยังเป็น อาร์ เอ็ม กับ ซี เอ็ม อยู่นะครับ แล้วก็ขยับท่อนถัดไปก็เช่นกันเหมือนกันนะครับเหมือนจะเอาตัวแปะเก้าสิบห้าเมื่อกี้มาใส่นะครับ เนี่ยครับต้องอัพให้เป็นร้อยก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันเขียนว่า access ศูนย์ทับหนึ่ง ก็คือจะต้องมีแค่หนึ่งตัวก็หมายความว่าต้องเอาไอคอนตัว Beckham มาใส่เท่านั้นเองนะครับ ถ้ามาสุดท้ายนี้มันก็จะได้เป็น Prime Icon เลยนะครับซึ่ง บอกเลยว่าการ์ดนี่หล่อมากนะครับสำหรับ Beckham นะครับ ค่าพลังก็ถือว่าโอเคมากนะครับ เด็ดตวงเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นการแบบอัมแบบนี้นะครับ เหมือนจะเอาเหมือนเอาการ์ดไปอัพเป็นอีกการ์ดเพิ่มขึ้นไปนะครับ จบที่ไอคอนเป็น Prime Icon นะครับ มาดูช่องถัดไปนะครับ Beckham Offer นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะใช้ตัวแต้มที่เราใช้ดูวิดีโอเมื่อกี้นะครับ มาการใช้เอามาสุ่มนะครับ ซึ่งอันนี้มันมีทั้งหมด สาม ช่องนะครับ เพื่อให้เราเลือกว่าเราจะ เคลมช่องไหนนะครับ ซึ่งช่องแรกมันจะมีนักเตะตามนี้นะครับ คนแรกเป็นเฮอร์นันเดสนะครับ แล้วก็อันซูฟันติของบาซ่านะครับ นี่นะครับเฮอร์นันเดส แล้วก็เป็นอันซูฟันติ ของบาซ่า แล้วก็ลงมาเป็น ซาโก้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นนักเตะจาก สเปนนะครับ นี่นะครับ ดูเอาตามมาตามนี้นะครับ ช่องถัดไปนะครับ เด็ดๆเลยเป็นวอลเกอร์นะครับ แมนซิตี้นะครับ นี่จากแอตเลติโกมาดริด ตามนี้นะครับ มีโอปาร่าด้วยครับ โอปาร่านี่ กองหลัง ซี บี นะครับ วิ่งเร็วมากนะครับ วิ่งน่าสนใจนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มาช่องสุดท้ายนะครับ ก็มีมาเซโลนะครับ เบนาดุมจากลิเวอร์พูล ตามนี้นะครับ มีคาวานี่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ์ดมาแมนยูแล้วนะ เอลเนนี่นะครับ จากอาร์เซนอล ตามนี้นะครับ ก็เอามาแลกในการสุ่มแต่ละครั้งก็จะต้องใช้หนึ่งร้อยนะครับ สุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการสุ่มนะครับ เขาบอกว่า possible reward ก็คือสุ่มเอานะครับ ยังไม่ได้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ซ้ายมือนะครับ มีใช้เพชรแดงซื้อด้วยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อได้หนึ่งร้อย แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ซื้อได้ หนึ่งพัน เลยนะครับ สี่สิบ claim left หมายความว่า เคลมได้แค่ สี่สิบ ครั้งหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไงจะไปคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์นะครับ เถิบมาที่ อันต่อมาเป็น career หนึ่งนะครับ career หนึ่งเนี่ยเป็นการเล่นนะครับ ก็มีทั้งทั้ง skill game แล้วก็ทั้ง head to head นะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเพื่อแลกรับ Beckham Point คูณห้านะครับ นี่นะครับ Beckham Point คูณห้า Beckham Point คูณสิบ จนมาถึงสุดทางนะครับ ก็จะได้ตัวกุญแจไอคอน choice point เมื่อกี้นี้ที่เอาไปแลกตัว BECKHAM นะครับ เข้าใจไหมครับ ต้องมาเล่น career part หนึ่งให้จบก่อนนะครับ จะได้ choice point หนึ่งอัน แล้วก็เอามาแลก BECKHAM อันนี้นะครับ BECKHAM การ์ดธรรมดาการ์ดการ์ดแรกนะครับ อันนี้นะครับ ส่วน career part สอง part สามมันยังไม่เปิดนะครับ part สี่ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวถ้าไงก็จะทำคลิปแยกออกมาเป็น อี พี ที่สองให้ละกันนะครับ ไปดูที่ store กันนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ store ไม่มีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลที่ถูกต้องผมจะแก้ไขให้แล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อี พี ที่สองสำหรับ BECKHAM มาแน่นอนนะครับ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ